สวัสดีค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้เป็นเดือนใหม่ ที่มหาเดวีพยากรณ์ได้มาพบปะกับทุกคน ในการทำนายดวงชะตา ในเดือนกรกฎาคม ในวันทั้งเจ็ดวัน อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ค่ะ ทุกๆวันของการเคลื่อนไปตามวันเวลา เหมือนดวงชะตาก็เหมือนกัน ที่จะต้องเคลื่อนไปตามดวงดาวต่างๆ มหาเดวีพยากรณ์หวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งในการทำนาย จะสามารถเป็นแนวทางให้กับทุกคนที่จะดำเนินการหรือทำกิจการสิ่งใด มีสิ่งที่จะแนะนำและมีสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม อย่างเช่นธุรกิจการงาน ถ้าเรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม รู้เพื่อเป็นแนวทาง มหาเดวีพยากรณ์จะเริ่มการทำนายในรอบสัปดาห์นี้ คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกรกฎาคม ในรอบดวงชะตาของทั้งเจ็ดวัน เราจะมาเริ่มต้นกันที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ได้ไพ่สามเหรียญและ Justice และไพ่คอน Temperance Control เทน้ำ นั่นหมายถึงเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการเดินทาง เกี่ยวกับการทำงานของวันอาทิตย์ ช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทาง ติดต่ออาจจะเป็นถ้าเป็นธุรกิจการงาน ก็อาจจะพบปะลูกค้า พบปะผู้คนคือการเดินทาง นี่นะคะ การเงินของคนวันอาทิตย์จะประสบความสำเร็จ จะมีเกณฑ์ได้รับเงินจากธุรกิจการงาน แต่อาจจะเป็นเงินที่ค่อนข้างเล็กน้อย ไม่ได้มากมายนัก เป็นเงินก้อนเล็กๆที่จะได้เข้ามา ส่วนสำหรับการทำงาน การงานของคนวันอาทิตย์ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลกับการงาน และอาจจะต้องได้ไปเกี่ยวข้องกับเอกสารติดต่อ เซ็น เบิก กู้ ถอนเอกสารต่างๆ ส่วนเรื่องของความรักเป็นไปโดยปกติ อาจจะมีพ่อแง่แม่งอนบ้าง แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสำหรับคนวันอาทิตย์ ด้านสุขภาพของคนวันอาทิตย์ อาจจะมีเจ็บป่วยเล็กน้อย แต่ไม่ได้มากมายอะไรนัก รักษาสุขภาพ โชคลาภ คนวันอาทิตย์สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ เรามาต่อกันที่วันจันทร์ คนวันจันทร์นั้นจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกี่ยวกับการงาน จะได้เดินทางไกลอยู่ตลอดเวลานะคะ เกี่ยวกับข้องกับการเดินกับการเดินทางกับการงาน ส่วนการเงินจะได้รับเงินจากผู้ใหญ่ จากญาติผู้ใหญ่หรือผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเงิน ส่วนความรักอาจจะมีความเจ็บปวดกับความรักเกิดขึ้นสำหรับคนวันจันทร์ เรามาต่อกันที่วันอังคารนะคะ คนวันอังคาร จะได้ไพ่ หนึ่งดาบ ไพ่ The Fool ไพ่ สี่ดาบนะคะ ไพ่สี่ดาบช่วงนี้คนวันอังคารให้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น และอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลตลอดเวลา อาจจะเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา แต่อุปสรรคปัญหาทุกอย่างสำหรับคนวันอังคารจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ เรามาต่อกันที่วันพุธ คนวันพุธ ค่อนข้างจะมีเรื่องเจ็บปวดเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรัก อาจจะมีเรื่องเศร้าเข้ามาในช่วงสิบวันนี้ของคนวันพุธ ขอให้ รักษาหัวใจไว้นิดนึง เพราะจะมีเกณฑ์ความเจ็บปวดเกิดขึ้นกับคนวันพุธ แล้วก็จะมีคนทางไกลติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรัก เกณฑ์การงานของคนวันพุธไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนัก ต่อมาคนวันพุธ จะมีเกณฑ์ความทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ และจะมีเงินก้อนใหญ่จากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน แต่เรื่องทุกข์ใจของคนวันพฤหัสบดี ขอให้ระมัดระวัง เซฟกับในบางสิ่งบางอย่างของความทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ ต่อกันที่วันศุกร์ คนวันศุกร์จะมีเกณฑ์เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ เกณฑ์เงินก้อนใหญ่ของคุณจะมีเข้ามาสำหรับคนวันศุกร์ แต่อยู่กับการรอคอย คุณต้องรอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร แต่จะมีเรื่องของอดีตเข้ามาค่ะ จะมีเรื่องเศร้าใจ ทุกข์ใจ เหมือนกับว่า สิ่งในอดีตย้อนกลับมา ทำให้คุณต้องคิด ทำให้คุณต้องพิจารณา หรือมันผ่านเข้ามาในความรู้สึก หรือห้วงความรู้สึกของคุณ เรามาต่อกันที่วันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปต่างจังหวัด ต่างอำเภอ กรุงเทพ เชียงใหม่ เชียงราย คือสถานที่ต่างๆ คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้น ระมัดระวังคนสูงขาวจะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ เหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับเกณฑ์การงาน ต้องจัดการนู่นจัดการนี่ ไม่ได้พักผ่อน ขอให้คนวันเสาร์พักผ่อนแล้วทุกอย่างจะมีความสุขค่ะ มหาเดวีพยากรณ์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำนายในครั้งนี้จะเป็นแนวทางให้กับทุกคนเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือจัดการกับสิ่งใหม่ๆ คุณสามารถติดต่อกับ Mahadevi phayakorn ได้ที่ Facebook Mahadevi phayakorn และสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ ไลน์ ไอ ดี M A S A D E V I เก้าเก้า ค่ะ และคุณสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์มหาเดวีพยากรณ์ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท Mahadevi Phayakorn ดอท คอม มหาเดวีพยากรณ์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งในการทำนายวันนี้จะสามารถช่วยเหลือและนำพาทุกคนให้พบกับความสำเร็จได้ค่ะ เราจะมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า คือวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ขอองค์มหาเทพ มหาเทวี นำพาให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความสำเร็จ